สวัสดีครับ ผมพีช Superbest Auto และรายการ ซื้อเถอะครับผมขอ สวัสดีปีใหม่นะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องผู้สนับสนุนผมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ปีใหม่นี้นะครับ ทุกๆท่านท่านผู้ชมนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง กิจการหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพีทนะครับก็ ยินดีนะครับที่มีรถหนึ่งรุ่นเป็นรถยอดนิยมนะครับ ที่ทางผมเนี่ยเรียกได้ว่าก็โอ้โหยอดฮิตนะครับ ขายดีเลยนะครับ และยิ่งช่วงนี้ก็เป็นที่ต้องการในตลาดนะครับ เป็นรถตู้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน พูดอย่างนี้บางทีแฟนๆที่ติดตามผมตลอดเนี่ยก็อาจจะทราบดีแล้วว่าเป็นรถอะไร งั้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่าน
รถที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้นะครับ คือเจ้า HYUNDAI H-1 สองจุดห้า คันที่เป็นรุ่น ELITE นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาชมที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Minor Change แล้วนะครับ กระจังหน้าแนวนอนนะครับ ที่เราเรียกเรียกกัน ก็จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้คศสิบสี่ แต่ว่าลูกค้ารถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ออกปี สองพันสิบห้า นะครับ จดพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นกระจังหน้ายาวแท้นะครับผม เป็น Elite ที่ออปชั่นเยอะกว่า Deluxe นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าออปชั่นเยอะกว่ายังไง ดีกว่ายังไงนะครับ มาพร้อมกระจังหน้ายาวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันดีกว่า กระจกข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาจากโรงงานนะครับอ่าเรามาดูตัวล้อกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับผมก็เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับนี่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบหก นะครับยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับเพราะว่ามายางก็สภาพ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ดีเราจับเปลี่ยนนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้ในทุกๆคลิปนะครับซื้อรถกับทาง Superbest Auto อะไรไม่ดีเราเปลี่ยนนะครับ รถต้องอยู่ในสภาพที่ลูกค้าออกไปแล้วพร้อมใช้งานนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะครับโลโก้ HYUNDAI H-1 แล้วก็ Emblem นะครับที่บอกรุ่นว่าเป็น ELITE นะครับ มีเซ็นเซอร์ กะระยะจอด สี่ จุดด้านหลังนะครับแล้วก็มี กล้องมองหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถรุ่นปัจจุบันแล้วนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ และที่พิเศษคือคันนี้เนี่ยที่บอกว่า Elite เหนือกว่า Deluxe ยังไง มีประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ตอนที่เราไปชมภายในกันนะครับ สีดำเงางามนะครับดูโหดูดีมากเลยนะครับเวลาออกแดดนี่ เดี๋ยว ผมพาไปชมภายในกันต่อดีกว่านะครับ กุญแจของเจ้า HYUNDAI H-1 คันนี้นะครับ ก็ เป็นกุญแจรีโมทนะครับมีปุ่มเดียวแต่คันนี้พิเศษหน่อยมีประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีรีโมทพ่วงขึ้นมานะครับ แล้วปลดล็อกรถดูนะครับ อ่าเมื่อปลดล็อก รถแล้วนะครับกระจกข้างจะกางออกอัตโนมัตินะครับก็สะดวกสบายทีเดียว ก่อนจะเข้าไปดูภายในนะครับเหมือนเดิมดูโครงสร้างรถกันก่อนนะครับ นี่ผมดึงให้ดูนะครับ ก็ เม็ดอาร์คนะครับกลมสวยงามนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ในทุกๆคลิปนะครับว่ารถทุกคันของทาง Superbest Auto เนี่ยรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหัวท้าย ชนหนักไม่มีนะครับ ผ่านไปแล้วก็หลายๆท่านสงสัยว่าอยู่ไหนนะครับแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลขตัวถังของรถอยู่ด้านนี้นะครับ นี่จะมีช่องเล็กๆอยู่นะครับ สติกเกอร์ บอกลมยางก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ รถสวยดูง่ายนะครับ แม่ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่า นี่นะครับ พลาสติกบางชิ้นนี่จะเห็นได้ว่ายังไม่แกะเลยนะครับ ก็คันนี้สภาพดีสภาพดีมากๆนะครับรถ เดี๋ยวเราไปลอง ดูภายในกัน ผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ รถปี สองพันสิบห้า นะครับ นี่ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หก ปี ก็น้อยนะครับ วิ่งน้อยนะครับ ปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะครับ รถมีประวัติที่ศูนย์ตลอดนะครับ สามารถตรวจเช็คได้นะครับ สบายใจหายห่วง อ่า เรามาเริ่มกันที่ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย multifunction สามารถควบคุม control วิทยุได้นะครับ ก้านไฟเลี้ยวอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถปัดน้ำฝนหลังได้นะครับ ก็ control จากตัวนี้นะครับ มาดูที่ด้านซ้ายกันก่อนนะครับ อ่า นี่ก็เป็นนาฬิกาบอกเวลานะครับ จอวิทยุปกติรุ่น Elite เนี่ยจะไม่มีจอนะครับ แต่อันนี้เจ้าของเดิมก็เปลี่ยนจอมาแล้วเป็น Pioneer นะครับ ก็เป็นรุ่นระดับกลางนะครับ ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ระบบแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับ ว่าจะให้เป่าเท้า เป่าตัว ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุณหภูมิแอร์นะครับ เอ ซี อากาศไหลเวียนภายในรถ ตัวนี้ก็ปรับพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นการ control แอร์ด้านหลังนะครับ ก็สามารถเพิ่มลดอุณหความเร็วของพัดลมนะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ ที่เก็บของนะครับ เดิมทีเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนมาช่อง ยู เอส บี เนี่ยตัวเสียบ ยู เอส บี จะไปอยู่ในเก๊ะนี้แทนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ก็เป็นช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ที่จุดบุหรี่นะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำเสริมเพิ่มขึ้นมา ถัดมาด้านซ้ายครับ มีแอร์แบ็กเช่นกันนะครับ ฝั่งคนนั่ง แล้วก็มีที่เก็บของด้านบนนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวก book service คู่มือนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ที่ผมบอกว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนี่นะครับ นี่อ่าสมมุติว่าเราจะฟัง ยู เอส บี นะครับ ฟังเพลง ดูหนังก็แล้วแต่นะครับ ก็เสียบได้จากตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีลำโพง tweeter นะครับอ่าคู่หน้าก็คือเสียงแหลมนั่นเองนะครับ นี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ที่บังแดดอ่าพร้อมไฟด้านบนนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ที่เก็บแว่น กระจกให้มาเป็นตัดแสงอัตโนมัติแล้วนะครับ ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันอ่ามีไฟนะครับ อันนี้ก็ดีทีเดียว มือจับนะครับ ตัวนี้ก็วิทยุ Pioneer ที่เปลี่ยนมาสองดินเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ก็เวลาสายเข้าเนี่ยเราก็กดรับได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องยกหูโทรศัพท์นะครับลำโพง tweeter อ่าที่พิเศษหน่อยกว่าคันอื่นก็คือทางด้านขวานี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ อ่าสามารถอ่าเปิดประตูไฟฟ้าฝั่งซ้ายได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเปิดปิดไฟผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น dimmer นะครับ ความสว่างของเรือนไมล์นะครับด้านขวามือพับกระจกนะครับกระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มล็อกรถตัวนี้ก็เป็นกระจกคู่หน้านะครับ เรียกได้ว่าก็โอ้โหออปชั่น ต่างๆเนี่ยมีมาพร้อมใช้งานให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้แถวนี้ก็สามารถนำขึ้นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีใครนั่งนะครับแล้วก็จะเอาลงมา สะดวกดีนะครับสำหรับเป็นที่วางของเดี๋ยวลำดับต่อไปจะพาไปดูแถวหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ มาชมกันต่อนะครับสำหรับที่นั่งแถวสองแถวสามแถวสี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้กล้องอินเสิร์ตดูภายในก่อน เบาะแถวสองนะครับก็ดูสภาพเบาะนะครับนี่ เบาะนี่เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับไม่มีช้ำไม่มีโทรมนะครับไม่มีการพ่นสีไม่มีการเปลี่ยนหนังนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ตัวนี้ก็มีพรมกระดุมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความพิเศษอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ารุ่น Elite น่าจะไม่มีจอกลางมานะครับปกติแต่ตอนนี้เจ้าของเดิม ดูนะครับความใหญ่ของจอผมกดให้ดู โอ้โหนี่ถ้ามีเด็กน้อยเดินทางไกลนี่ รับรองครับ เพลินแน่นอนครับตลอดการเดินทางไม่มีงอแงแน่นอนจอนี่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสักประมาณสิบหกนิ้วได้ไหมนะครับน่าจะสิบหกนิ้วขึ้นไปนะครับ โอ้โหนี่ใหญ่ดีจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control พัดลมอีกทีหนึ่งนะครับจากด้านหลังก็สามารถปรับได้นะครับ ไฟเก๋งด้านหลังนะครับ ทุกตำแหน่งที่นั่งเนี่ยของเจ้า HYUNDAI H วัน เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือ นี่นะครับแอร์มีทุกตำแหน่งนะครับจอดตากแดดสตาร์ทรถเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็กระจกด้านข้างนี่ก็สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับก็สไลด์ออก ก็บีบแค่นี้เองนะครับก็สามารถเปิดได้โดยง่ายนะครับ ที่นั่งแถวสองนี่ก็ พับได้นะครับแถวสองเบาะตรงกลางนี่พับได้เช่นเดียวกันถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางนะครับก็สามารถวางแก้วน้ำวางของอะไรต่างๆได้นะครับ ที่นั่งแถวสามก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนแถวสองเลยแต่ว่าที่พิเศษของคันนี้คือ แถวที่สี่นะครับเป็น วี ไอ พี เจ้าของเดิมทำมานะครับเป็น วี ไอ พี อ่าของเดิมเนี่ยบางทีท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านอาจจะนึกไม่ออกก็จะเป็นแบบไม่ใช่เบาะแยกสามตัวแบบนี้นะครับจะเป็นแถวเดียวยาวเลยอารมณ์เหมือนเบาะหลังของรถเมล์ครับก็จะยาวไปเป็นแถวเดียวแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือดีอย่างหนึ่งจะปรับเอนได้แยกเลยนะครับ ก็สะดวกสบายแล้วก็ดูจากหนังเนี่ย นั่งสบายแน่นอนครับเดี๋ยวผมพาไปชมกัน เวลาพับเบาะก็ไม่ยากนะครับ มันจะมี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงเดินหน้าได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็พับอีกนะครับ แล้วก็อ่ะนี่ผมให้ดูมันพับอย่างนี้ได้นะครับ ปึ๊บ เอียงอ่าแต่เนี้ยเราก็ขึ้นลงสะดวกแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูที่นั่งแถวสี่นะครับว่า นั่งสบายแค่ไหน นี่นะครับที่นั่งแถวสี่ เดิมทีเนี่ยแถวสี่เนี่ยก็จะนั่งไม่ค่อยสบายนะครับเพราะว่ามันก็จะแบบ อีกอย่างหนึ่งก็คือแยกไม่ได้ด้วย แต่ตอนนี้คือเจ้าของเดิมเขาทำมาใหม่ ดีทีเดียวนะครับผมว่าโอ้โหนั่งสบายทีเดียว แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแถวที่สามเออแถวที่สี่นะครับจะมีที่วางของมีที่วางแก้วตัวนี้มีลำโพงด้านหลังอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คืออ่าพื้นที่เลครูมนะครับ จริงๆก็พอดีพอดีนะครับสี่แถวถือว่าอ่าไม่ได้แบบว่ากว้างหรือแคบนะครับก็กลางๆนะครับเป็นรถที่ นั่งได้เยอะนะครับจริงๆนั่งเจ็ดคนขึ้นไปสิบคนสิบเอ็ดคนนั่งได้เต็มคันรถครับใช้งานได้จริงแน่นอนครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู ฝากระโปรงท้ายกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ฝากระโปรงท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ก็ ก่อนที่จะดูภายในดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันก่อนนะครับ เริ่มจากตะเข็บรถนะครับฝั่งด้านซ้ายนี่นะครับหัวน็อต ไม่มีการแกะทำสีนะครับดูไม่มีรอยนะครับอันนี้ก็คือดูง่ายนะครับสำหรับท่านใดที่ดูรถไม่เป็นนะครับหรือว่าจะเริ่มต้นดูก็อย่างเงี้ยครับไม่มีรอยแต่จริงๆตัวนี้ก็ไม่ใช่แบบ เรื่องใหญ่อะไรนะครับถ้ามีการแกะทำสีอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ดูสภาพรถโดยรวมเป็นหลักนะครับ ด้านหลังนี่นะครับก็ จะเป็นแถวสี่ก็คือเจ้า วี ไอ พี ที่ทำมาก็ยังเลื่อนได้ปกตินะครับตัวนี้ก็มีคันโยกใช่ไหมครับเนี่ย เรากดลงนะครับก็เลื่อนเดินหน้าได้อ่าอย่างนี้นะครับเมื่อไม่มีคนนั่งแถวสี่นะครับก็ดันสุดไปตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ในการวางของนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่านี่นะครับ เป็นฝาถังน้ำมันฉุกเฉินนะครับในกรณีที่ฝาถังน้ำมันเสียเปิดไม่ออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ฉีดน้ำ กระจกหลังนะครับก็จะแยกกับด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเมื่อมีคนนั่งกดลงครับดึงเข้าหาตัว นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สะดวกสบายทีเดียวนะครับ มาอยู่ฝั่งด้านซ้ายกันนะครับตอนนี้ก็ฝั่งของคนนั่งนะครับด้านซ้ายนะครับ ดูประตูไฟฟ้าที่ติดตั้งมานะครับ สามารถเปิดปิดจากรีโมทรถได้จากฝั่งคนขับได้และก็จากตัวประตูเองนะครับ จริงๆฝั่งซ้ายฝั่งเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะลงทางด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ ภายในรถก็นี่ผมให้ดูสภาพเบาะอีกทีหนึ่ง สภาพแบบ ให้ภาพตัดสินแล้วกันนะครับสภาพดีจริงๆนะครับ แต่ว่าสีของเบาะเนี่ยอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผมถ่ายทำรีวิวให้ดูเนี่ย แดดค่อนข้างแรงนะครับ เวลาปิดก็ง่ายนิดเดียวครับ ปิดไฟฟ้าแล้วก็จะดูดเข้าอัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับมาดูที่นั่งฝั่งซ้ายด้านหน้ากันนะครับ ความพิเศษของเจ้า HYUNDAI H-1 คือเป็นรถที่รถครอบครัวเหมาะแก่การเดินทางใกล้ไกลนะครับเน้นความสะดวกสบาย เป็นหลักก็จะมีช่องเก็บของที่ใหญ่ตรงนี้สามารถวางน้ำขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้สบายๆเลยนะครับ สภาพภายในนี่ก็โอ้โห ผมว่าน้องๆป้ายแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นใบเช็คศูนย์นะครับนี่ เนี่ยมีครบนะครับก็อย่างที่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์ตามระยะตลอดนะครับ สบายใจได้หายห่วงนะครับเช็คประวัติได้แน่นอน ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับหัวใจสำคัญของเจ้ารถคันนี้แล้วนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเครื่องยนต์กันเรามาดูโครงสร้างหลักกันก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ หัวน็อตแก้มนะครับไม่มีการแกะการไขนะครับ ตะเข็บเดิมสวยงามนะครับ นี่ นี่นะครับก็เม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเนี่ยรูพวกนี้นะครับก็คือต้องกลมนะครับไม่บิดเบี้ยวนะครับผม ก็เป็นการดูคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ จะถามว่าเออเวลาเราเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยอยากจะให้ดูสภาพโดยรวมเป็นหลักนะครับเครื่องยนต์เกียร์ระบบต่างๆระบบไฟฟ้าการใช้งานว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้ไหมนะครับก็อยากให้ดูองค์ประกอบรวมๆนะครับ นี่ก็มีตัวรถนะครับเป็นเครื่อง เอ สอง แน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่แล้ว ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับก็ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับก็อัตราเร่งดี torque เยอะนะครับเดินทางใกล้ไกลต่างจังหวัดนี่หายห่วงครับความปลอดภัยเร่งแซงช่วงล่างนี่ดีแน่นอนนะครับการดูแลรักษาก็ไม่ยากอะไรนะครับ ดูแลง่ายมากนะครับจากประสบการณ์ที่ผมขายมาหลายคันแล้วก็ใช้เองด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่ไม่จุกจิกตอบสนองได้ดีนะครับสำหรับตัวผมเองใช้เนี่ยแทบจะไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับก็อาจจะมีพวกอะไหล่ตามระยะเช่น ลูกหมากกันโคลงลูกยางต่างๆนี้นะครับแล้วก็ถ่ายของเหลวอย่างเดียวผ้าเบรกแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาพบเจออะไรเรียกได้ว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ดีทีเดียวแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับเดี๋ยวเรื่องการขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวเราไป test drive ไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ ไปทดลองขับเจ้า HYUNDAI H-1 คันนี้กันครับ เหมือนเคยนะครับก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้งนะครับอย่าลืม คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็เป็นการรีวิวรถ H-1 คันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับแต่จริงๆบางคันก็ขายไปไม่ได้รีวิวนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เหมือนเคยครับ HYUNDAI H-1 เนี่ย จุดหลักๆนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมหรือพี่ๆน้องๆเนี่ยที่สนใจก็กำลังดูอยู่ตัดสินใจอย่างนี้นะครับเลือกชมก็ เครื่องเครื่องยนต์นะครับเกียร์ ภายในเป็นหลักแต่ผมว่าสภาพภายในเนี่ยสำคัญครับเพราะว่าเวลาเรา เราใช้งานเนี่ย เรานั่งอยู่ในรถ สภาพภายในเบาะพวงมาลัยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไฟฟ้าต่างๆเนี่ย ถ้ามันไม่ใหม่เวลาเราเข้ามาเห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบ ผมมันรู้สึกแบบว่าไม่ประทับใจเท่าไหร่ผมว่านะส่วนเกียร์อย่างเงี้ยเครื่องยนต์มันก็สามารถซ่อมแซมได้ใช่ไหมครับแต่ภายในเนี่ยถ้ามันโทรมเนี่ยการที่จะฟื้นฟูทำให้มันเหมือนใหม่เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยเครื่องยนต์เกียร์เนี่ยไม่สำคัญสำคัญเช่นเดียวกันนะครับโครงสร้างก็อยากจะให้ดูองค์ประกอบรวมนะครับในการเลือกซื้อรถ อ่าไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ เจ้า HYUNDAI H-1 เนี่ย เป็นรถอเนกประสงค์ ไซส์ใหญ่นะครับก็เป็นรถตู้นั่นแหละแต่ว่าเป็นรถตู้ที่ไม่ใช่รถตู้นะครับก็หมายถึงว่า ขับขี่สบายวงเลี้ยวแคบนะครับคุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยขายไปก็มีคุณแม่บ้านคุณผู้หญิงที่ใช้รับส่ง ลูกหรือเจ้าตัวน้อยไปโรงเรียนอย่างนี้นะครับก็มีเหมือนกันเพราะว่าวงเลี้ยวแคบนะครับแล้วก็ให้ feel ที่ ไม่ได้ขับขี่ยากนะครับ อัตราเร่งดีนะครับเดี๋ยวไปชมอัตราเร่งกัน เริ่มจากศูนย์นะครับไปครับ รอบ สามพัน นะครับ ตอนนี้รอบ สามพันห้าร้อย ความเร็วอยู่ เจ็ดสิบ ครับผม ก็เร่งแซงได้ทันใจนะครับ นี่ก็จอดออกตัวตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ความเร็วนะครับ เรียกได้ว่า ปลอดภัยนะครับ ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ ก็มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ หายห่วง เห็นรถคันใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ระบบเบรกใช้ได้เลยนะครับ เป็นรถที่ขับสบายขับง่ายนะครับ แต่ว่า ถ้าเรื่องการจอด ในเมืองหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะว่าเรามีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมีกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยยังไงเจ้ารถตู้เจ้า H-1 คันนี้เนี่ยหน้าสั้นกว่ารถเก๋งอยู่แล้ว ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับ ส่วนด้านหลังเราก็มีกล้องมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ อันนี้สบายใจได้แน่นอนนะครับ ว่ามีลูกค้าหลายท่านที่มาทดลองขับมาชมรถนะครับ ทีแรกก็กังวลว่าเอ๊ะรถมันคันยาวๆ เราไม่เคยขับรถตู้จะรู้สึกยังไง พอมาลองขับปุ๊บ หลายท่านบอกว่าเออมันขับง่ายเนอะไม่ได้ต่างจากรถเก๋งเลย แถมวงเลี้ยวเนี่ยก็แคบนะครับ ไม่ได้วงเลี้ยวกว้างก็สามารถเข้าออกซอกซอยไปสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ปกติเลยนะครับ พวงมาลัยก็น้ำหนักดีนะครับ กลางๆไม่หนักไม่เบานะครับ เพราะว่ารถเขาคันใหญ่ เวลาเรา control หรือเราเลี้ยวบังคับเลี้ยวที่พวงมาลัยเนี่ย จะเบามากก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้วยตัวรถคันใหญ่ถ้าเบาเกินไปเลี้ยวง่าย หมายถึงว่าหักนิดนึงก็เลี้ยวแล้วเนี่ยมันทำให้ รถมันจะโคลงเคงนะครับ อันนี้ถือว่าทาง HYUNDAI ทำเซตน้ำหนักพวงมาลัยออกมาได้ดีนะครับ ไม่เบาไม่หนักก็คือเหมาะสมกับตัวรถของเขาแล้วนะครับ กระจกข้างนี่ใหญ่นะครับ มองง่ายแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กมอเตอร์ไซค์รถใหญ่เนี่ยอยู่ในวิสัยทัศน์แน่นอนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยตัวเบาะสามารถยกสูงได้สำหรับถ้าคุณแม่บ้านคุณผู้หญิงที่ใช้เนี่ยก็ยกสูงได้นะครับ เพราะว่าบางทีคุณผู้หญิงการขับรถเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าเอ๊ะมันดูรถมันเตี้ยนะ ขาไม่ถึงคันเร่งไม่ถึงเบรกอย่างเงี้ยหรือพอดีพอดีอันเนี้ยช่วยได้ครับ เพราะว่าเจ้า HYUNDAI เนี่ยสามารถปรับได้นะครับ HYUNDAI H-1 คันนี้ เรื่องพละกำลังเครื่องยนต์อัตราเร่งนี่ หายห่วงครับ แตะเป็นมาแตะเป็นมาครับ อัตราการกินน้ำมันเติมเต็มถังเนี่ยถังเขาอาจจะใหญ่หน่อยที่หัวจ่ายอาจจะอยู่สัก หกสิบ หกสิบห้า ลิตรนะครับ ถ้าเริ่มจากไฟน้ำมันเตือนที่เกนะครับ ก็ เติมอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเต็มถังนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บวกลบนะครับถ้าวิ่งต่างจังหวัดเลยอย่างเดียวนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโล เมตรนะครับต่อหนึ่งถังนี่วิ่งได้แน่นอนนะครับ ความเร็วเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นี้นะครับก็คือ ขับความเร็วคงที่ปกติเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตรมีแน่นอนนะครับอันนี้จากประสบการณ์ใช้ตรงนะครับถ้าใช้ในเมืองเนี่ยก็ อาจจะกินมากกว่านี้นิดนึงนะครับอาจจะเหลือหกร้อยห้าสิบกิโลต่อหนึ่งถังอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็มองว่าโอ้โหน้ำหนักสองตันกว่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบเนี่ย ถือว่าประหยัดนะครับประหยัดมากเลยนะครับ ถ้าเป็นรถในเบนซิน สองพันห้าร้อย สามพัน ซีซี ให้ติดแก๊สเนี่ยผมว่ากินไม่ต่างกันเลยนะครับ อันเนี้ยผมเลี้ยวในวงเลี้ยวอย่างนี้นะครับอ่ะดูหัก ปุ๊บ ถือว่าเลี้ยวง่ายมากนะครับวงเลี้ยวแคบนะครับ ช่วงล่างเนี่ยถ้า นั่งสักสองคนสามคนสี่คนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นุ่มนวลเท่านั่งเจ็ดคนขึ้นไปผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าด้วยความเป็นรถตู้เนี่ยช่วงล่างเขาจะถูก set up มาสำหรับการนั่งเยอะ ดังนั้นเนี่ยนั่งเยอะยิ่งนิ่มนะครับประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้แข็งกระด้างอะไรนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องมองหลังนะครับ พอเราเข้าเกียร์ อาร์ ปุ๊บเนี่ยกล้องมองหลังก็จะทำงานทันทีนะครับแล้วก็เสียงตืดขึ้นมาเนี่ยก็คืออ่าเพื่อจะแจ้งว่าเออเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าแต่ถ้าเมื่อไรที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเสียงตืดไม่มีแสดงว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับ อันนี้ผม test ให้ดูนะครับว่าพร้อมใช้งานทั้งกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า HYUNDAI H วัน นะครับ สองจุดห้า ELITE คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ รถเจ้าของมือเดียว มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กว่ากิโลนะครับ คันนี้เนี่ยผมเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นดีๆมีให้เสมอนะครับสำหรับลูกค้า Superbest Auto นะครับ ก็มี warranty นะครับ สอง ปีนะครับ มี warranty สอง ปีให้กับลูกค้านะครับ สอง ปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ของผมนี่ ซ่อมศูนย์เนี่ยนะครับ warranty นะครับ สบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ฟรีค่าจัดโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ทางเราเนี่ยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็บริการส่งรถถึงที่ฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็โอ้โห โปรโมชั่นนี้ดีแน่นอนนะครับไฟแนนซ์เนี่ยถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้อยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะครับ คุณลูกค้าก็ดาวอยู่สักประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท อันนี้ที่ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ก็เป็น rate คร่าวๆนะครับที่คำนวณไว้ให้ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้ตลอดเลยนะครับ ทางช่องทางต่างๆ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับเจ้า HYUNDAI H-1 คันนี้นะครับสำหรับทุกๆท่านที่กำลังมองหาตัดสินใจนะครับยังไงก็ เก็บไว้เป็นตัวเลือกนะครับ คราวหน้าผมจะนำรถอะไรมารีวิวให้ทุกๆท่านได้ชมกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.